พี่ยงอยู่นิ่งๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ
คนมันหล่อเนาะ ยืนเฉยๆยังมีคนมาชม
แพรล้อเล่นค่ะ
นึกไม่ถึงเลยเนาะ ว่าสุดท้ายแล้ว พี่กับแพรจะมาลงเอยกันได้
ทำไมพี่ยงถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ก็พี่ไม่เอาไหนเลยสักอย่าง ทำอะไรยังไม่สำเร็จเลยอะ
นั่นแหละค่ะคือจุดขายของพี่ยง เพราะพี่เป็นแบบนี้แหละแพรถึงได้รักพี่
แบบพี่เนี่ยนะ
พี่ยงพิสูจน์ตัวเองมาเยอะแล้วนะคะ แพรเห็นสิ่งที่พี่ยงพยายามจะทำแล้วค่ะ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นๆทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะ และต่อจากนี้เราจะใช้เวลาร่วมกันช่วยกันสร้างความสำเร็จขึ้นมา
พี่โชคดีมากเลยนะ ที่น้องแพรเห็นใจพี่
ต้องขอบคุณโชคชะตาค่ะ ที่ทำให้แพร ไม่ยึดติดกับคนที่ไม่ใช่ของแพร แพรเชื่อว่าแพรตัดสินใจถูกแล้วนะ ที่เลือกคนที่รักแพรจริงๆ ขอบคุณพี่ยงมากเลยนะคะ ที่ไม่เคยยอมแพ้ในตัวแพรเลย
พี่ก็ขอบคุณน้องแพรเหมือนกันนะคะ ที่เลือกพี่เป็นคู่ชีวิต
4 3 2 4 3 2ดีครับ
<laughs> คุณจำวันแรก ที่เราเจอกันได้ไหมคะ
จำได้สิครับ เจอกันวันแรก ก็เสี่ยงชีวิตด้วยกันซะแล้ว แต่ต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะเสี่ยงชีวิตอีกกี่ครั้ง ผมไม่มีวันปล่อยมือคุณเด็ดขาด
คุณเกือบเลือกหน้าที่ แล้วก็ทิ้งหัวใจตัวเองไว้ข้างหลังแล้วนะคะ
ผมอาจจะ เกือบทำพลาดไปหลายๆครั้งนะครับ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า ทั้งชีวิตและก็หน้าที่สำคัญพอๆกัน เราแค่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่า ในจังหวะชีวิตช่วงไหน เราควรให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน ตอนนี้ ไม่ว่าหน้าที่อะไรนะครับ ก็ไม่สำคัญเท่ากับหัวใจอีกต่อไปแล้ว
สำคัญสิคะ คุณต้องทำหน้าที่สามีที่ดีแล้วนะ
จริงด้วย คุณภรรยา ผมไม่ขอสัญญานะครับว่า ผมจะเป็นสามีที่ดีที่สุด แต่ผมสัญญาว่า ผมจะทำหน้าที่สามีอย่างสุดความสามารถ ขอบคุณนะครับ ที่มาเติมเต็มชีวิตผม
เพราดีใจนะคะ ที่มีคุณมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันวันนี้
ผมรักคุณนะครับ
แค่ไหน ไม่เคยได้รัก
เราก็รักคุณค่ะ
ที่ฉันได้พักกายอุ่นใจ เพราะเมื่อฟ้าส่งเธอเข้ามาในชีวิตมันทำให้สุขใจ แต่โชคชะตา นั้นมักพาให้ต้องเจ็บ โชคชะตา พารักให้กล้ำกลืนและอดทนโชคชะตา นั้นมักแยกจากเราสองคนแต่ว่า
บัคกะบูอินเตอร์